สวัสดีค่ะวันนี้มีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะประกันสังคมเงินเยียวยายังไม่เข้าเช็คเลยแก้ไขยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอต่อไปนะคะ อัปเดตเยียวยาล่าสุดประกันสังคมกรณีกลุ่มที่เงินยังไม่เข้าแกอย่างไงเช็คความคืบหน้าโดยติดตามอัปเดตเยียวยาล่าสุดนะคะประกันสังคมกรณีกลุ่มที่เงินยังไม่เข้านะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะท่านเทียนรัตนาวามารัตโฆษกระทรวงแรงงานนะคะฝ่ายการเมืองเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินตามโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงและผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักร้องนักดนตรีศิลปินในสถานบันเทิงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐล่ลาสุดค่ะก็ได้รับรายง,งานจากสำนักงานประกันสังคมนะคะว่าขณะนี้ค่ะก็ได้โอนเงินเยียวยาให้กับบุคคลกลุ่มดังกล่าวไปแล้วรวมทั้งสิ้นจำนวน1 0 0 0 0 0สกว่าลานนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น500ล้านบาท โดยเรามาดูสาเหตุการณ์กาค่ะว่าทำไมกลุ่มที่เงินยังไม่เข้ามีสาเหตุดังนี้ข้อแรกนะคะตกหล่นกร,กรณีโอนเงินไม่สําเร็จจากสาเหตุต่างๆอีกจำนวนหนึ่งข้อ2ค่ะส่วนใหญ่เกิดจากปัญหายังไม่ผูกพอเพย์นะคะกับเลขบัตรประชาชนข้อ3มีบัญชีปิดไปแล้วค่ะและที่เหลือก็ไม่มีบัญชีทำให้ผู้ประกันตนยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาดังกล่าว โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะก็ได้ขอย้ำให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิเงินเยียวยาที่ลงทะเบียนไว้นะคะแล้วแต่เงินยังไม่เข้าให้เร่งตรวจสอบบัญชีธนาคารว่าได้ผูกพร้อมเพก,กับเลขบัตรประชาชนไว้หรือไม่หากยังให้เร่งดําเนินการโดยโด่วนนะคะเพื่อให้ได้รับสิทธิเยียวยาอย่างครบถ้วนน้าจบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับข่าวประกันสังคมเงินเยียวยายังไม่เข้าเช็คเลยต้องแก้ไขยังไง ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ